กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาวันนี้เคยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Jurassic Kingdom เนาะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้เนาะก็จะมีการแจ้งเกมฮะในกลุ่มเนาะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับครับหรือจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะเมื่อสักครู่ผมไปลองตามกิเลนมาแล้วครับก็เจ๊งไปฮะ300กว่าบาท ก็อ่ะมาลองตามไดโนเสาร์ต่อเนื่องมั้งครับลองดูซิว่าไดโนเสาร์มันจะมาดีหรือเปล่าเนาะโอเคก็ในกลุ่มจะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครได้เกมอะไรมาเขาจะแค่มาบอกมั้งครับเกมไหนที่มันเกลือเราก็จะได้เลี่ยงเนาะเกมไหนที่ดีๆแบบหน้าตามก็ตามได้มั้งครับเกมไหนที่มันไม่ work เราก็จะได้เลี่ยงแบบที่ผมบอกเนาะโอเคก็ประมาณนี้ฮะกับกลุ่มกดทำของเราเนาะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปลองกันเลยฮะกับเกม Jurassic Kingdom ครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับในรอบนี้เรามีทุนมาที่333 บาทฮะเราทุนมาไม่เยอะครับครับเอาทุนมาเยอะๆเวลาเจ็บจะเจ็บหนักครับครับแต่ถ้าเราทุนมาน้อยจะได้เจ็บไม่หนักครับครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหอย่าบอกนะว่าจะเข้าฟรีใน bet 3ครับครับไม่เอาเด้อ โอ้โหเกือบไปครับครับแม่ดีที่เป็นตัววายครับครับถ้าเป็น scatter เข้าฟรีมาใน bet 3ฮะโอกาสจะได้กำไรบึ้มบั้มโอกาสน้อยครับครับ bet ต่ำๆเนาะอ่ะมันอย่างน้อยต้อง bet 10ครับครับมาผมขอขึ้น bet 10เลยแล้วกันเนาะ ไม่ดูหน้ารายอะไรทั้งสิ้นครับครับไปเลยฮะ bet 10 30หมุนครับครับวัดกันไปเลยฮะถ้ามันไม่เข้าฟรีมันก็ โอกาสหมดก็มีสูงครับครับ ลองดูฮะในรอบนี้ก็มาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วฮะเมื่อสักครู่ก็ไปตามสมาชิกไปตามกิเลนมาเนาะกิเลนโอ้โหดีว่ะไม่ใช่กิเลนดีไอเนี้ยดีเพื่อน มี combo ป่ะครับนี่เป็นชุดเพื่อนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาดีหมับเข้าไปเพื่อนสวยฮะ combo เป็นชุดฮะ124 บาทแตกนอกมาฮะเมื่อสักครู่เราไปเล่นกิเลนมาเนาะก็เหมือนที่บอกฮะเอาทุนมาไม่เยอะเนาะเวลาเล่นเราเล่นทุน300 บาทเพื่อครับเวลาเจ็บจะได้เจ็บไม่หนักเนาะอ่ะเวลาเหมือนเราได้กำไรประมาณ1,000 กว่าเพื่อครับเราก็หนีได้แล้วเนาะ700-800เราก็กำไรแล้วเพื่อครับอุ้ยแหมมีวายไม่มีตัวกินฮะมาลองดูกันยาวๆเพื่อครับกับเกมไดโนเสาร์เนาะเฮ้ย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 พอมันคำนวณแรกๆทำไมหลังๆเริ่มดูดครับเพื่อครับเจเพื่อนโอ้โหเป็นเคซะชิบหายฮะ มีไหมเพื่อน โอ้โหไก่ฟ้าช่อง2ไม่ลงมาครับเพื่อนครับเอ้ยแม่งเริ่มดูดครับเพื่อนครับชิบหายเอ้ยโอ้โหเข้าฟรีเฉยอะไรวะเนี่ยมันเข้าฟรีเร็วจังวะอ่ะโอเคครับครับเข้าฟรีมาไวฮะในรอบนี้เนาะ bet 10ฮะถ้า bet 10มันต้องประมาณ 1,000 บาทครับครับถ้าไม่ต่ำถ้าไม่ได้มากกว่า 1,000 บาทถือว่าไม่แตกครับครับโอ้โหสวย combo หมับเข้าไปพูดโอ้โห350 บาทครับครับนี่แน่ไก่ฟ้ามาบ่อยครับครับโอ้โห ดอกแรกครับครับ395 บาทฮะยังเหลือ6หมุนครับครับ มาลองดูกันฮะในรอบนี้ว่ามันจะแตกหรือไม่แตกกันครับกับเกมไดโนเสาร์เนาะ ว่าวไปหนึ่งแล้วครับ สวยครับครับได้เคมาไก่ฟ้าเพื่อนโอ้โหไก่ฟ้าอีกแล้วเพื่อนเอ๋ยหมับเข้าไปโอ้โห 177 บาทฮะ572 บาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลืออีก3หมุนฮะยังไม่ได้ฟรีเลยเนาะไม่มีฟรีบ้างเหรอวะรอบนี้ เฮ้ย2หมุนสุดท้ายเพื่อนครับอย่าบอกนะว่าจะไม่แตกเพื่อนเอ้ยสุดท้ายครับเพื่อนครับยังไงสิ เอาหมับเข้าไปพี่หัวฉอกครับเพื่อนครับโอ้โหได้ฟรีมา2ฮะมีวายในช่อง3ไม่มีตัวกินครับเพื่อนครับ อ่ะได้ฟรีมาอีก2ฮะลองดูฮะ ได้มา698 บาทแล้วเนาะ2หมุนสุดท้ายยังไงสิเพื่อนสวยไปโอเค คิวช่อง1เพื่อนโอ้โหไม่มีว่ะสุดท้ายครับเพื่อนครับสุดท้ายท้ายสุดยังไงสิ ไม่คำนวณแต่ได้ฟรีมาอีกฮะ ยังเหลือ2หมุนครับเพื่อนครับมาเพื่อน โอ้โหสวยเพื่อน10ช่อง3ต้องการช่อง3ลงมาช่อง2ครับเพื่อนครับสุดท้ายฮะของแท้ฮะหมับเข้าไปยังมีครับเพื่อนครับสวย วายไปอยู่ช่อง3ครับเพื่อนครับไม่มีตัวกินเนาะ จบก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ852 บาทเนาะจริงๆมันต้องประมาณ 1,000 บาทถึงจะเรียกว่าแตกเนาะ อ่ะถือว่าได้กำไรมาแล้วเพื่อนครับ ในรอบนี้เดี๋ยวผมขอ เพิ่ม bet ดีกว่าเนาะมาลองดูครับเพื่อนครับ เอา30เลยแล้วกันเนาะลองดูเพื่อนครับสัก30หมุนเนาะ มา ดูซิว่ามันจะมีคำนวณรายกินรายเข้าฟรีอีกสักรอบหรือเปล่าเนาะ โอ้โหโอ้โห กูหวังสูงไปหรือเปล่า อีกแล้วครับเพื่อนครับเป็นเรื่องการกระโดด bet ฮะแบบนี้เนาะใครกระโดด bet แบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้โอกาสเสีย 50-50 ครับเพื่อนครับโอ้โหถ้ามันมาดีก็คือได้กินฮะถ้ามันมาไม่ดีก็คือเจ๊งครับเพื่อนครับโอ้โห700กว่าหมักไปเพื่อนยังมีต่อเนื่องฮะ โอ้โห837 บาทเพื่อนครับนี่แน่แตกนอกมาได้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเมื่อกี้วะ อ่ะ ก็มันมีโอกาสเสี่ยงสูงครับเพื่อนครับ 50-50 เลยเนาะถ้าเวลาแตกก็แตกมาดีครับนี่รอบ2ครับเพื่อนโอ้โหยังมีต่อเนื่องเพื่อนครับ โอ้โหแตกไป558 บาทเพื่อนครับอ่ะ20หมุนครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมไม่ขอกดหยุดแล้วกันเนาะให้มันหมุนต่อไปเรื่อยๆฮะเผื่อมันจะมีโอกาสแตกหน่อยสักรอบเพื่อนครับ โอ้โหดูดิเป็นชุดเพื่อนเอ๋ยอีก198 บาท หมับเข้าไปอีก800กว่าโอ้โหพันกว่าเพื่อนครับโอ้โหไม่แตกนอก3รอบฮะ ดูดิมา 3,000 กว่าแล้วเพื่อนครับยังเหลือ17หมุนอ่ะเดี๋ยวผมอ่อยให้มันไหลยาวๆเลยฮะ เผื่อมันจะมีอีกรอบนึงครับเพื่อนครับมาเพื่อนนี่เราได้มา3รอบแล้วเนาะแตกนอกมาเพื่อนฮะหมับเข้าไปเพื่อนโอ้ยไก่ฟ้าช่องหนึ่งเพื่อนโอ้ยไม่มีว่ะยังไงซิเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุดสู้เขาเพื่อนสู้เขาเอาชัยชนะเอ้ยอย่าแพ้เขานะเอ้ยมานะเข้าไว้เพื่อนอดทนและมีวินัยเอ้ยชิบหายเริ่มไม่คำนวณเพื่อนครับ2สุดท้ายฮะ โอ้โห หมดครับเพื่อนครับอ่ะโอเคผมไม่เล่นต่อดีกว่าฮะเดี๋ยวผมขอปัดเศษสักหน่อยแล้วกันเนาะมาเอา2,700ไป2,700ถ้วนๆครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วฮะถือว่าแม่งลายนอกโคตรแตกดีครับเพื่อนครับในรอบนี้ก็มาตามสมาชิกในกลุ่มเราได้ครับเพื่อนครับแต่ก่อนหน้านี้ไปตามสมาชิกไอ้ตามกิเลนมาเนาะไม่ได้ครับเพื่อนครับอ่ะแต่รอบนี้ถือว่าโอเคครับเพื่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับ ไปแล้วฮะบายฮะ